เอาละนี่วาระแนกแหกมันขึ้นหันมาไม่ไม่สิบนิ้วของผู้ข้าสาวหมอลำเจนจิราวาสาธุสาธุสาธุสา แล้วว่าพุทธรัตนาไตรยังธรรมรัตนาไตรยังสังฆรัตนาไตรยัง ลาคุณไอ้คุณคุณโคโกสันโธคุณไอ้คุณคุณพระโกนาคามโนคุณไอ้คุณคุณพระกัสสโปโคตโม พระศรีอริยเมตไตรโยล้วนแต่นอพุทโธสาธุเด้อคุณบิดรมารดา ลาคุณครูบาอาจารย์จงมาปลุกมาบังให้มากัง มาเหลื่อม ในคืน โอ้ ละนอ ว่าคุณเอ๋ย เอาละนี่วันนี้เป็นวันเต่านี่เอาบุญคุณพ่อแม่ใหญ่เอ้ยแม่นไผ่ไผ่กะยาขอพบหน้าจีราน้อยเราเลือคนสากันอยู่เออว่าเป็นรูปสันใด ผู้ลังคนบอกว่าสื่อเสียงดังมาไกลนี่บอกว่าลำดีแท้ละคนอยากเห็นหน้าสามีโกบัวนิ่งผู้จังใดจะสิได้ไปเล่าละสอนก่อนสอง ลังคนนั้นว่าฉันกำหรือเขาผู้ลังคนบอกว่าฉันนี่เราเป็นคนดำต่ำสูงแซวเบาฝูงคนเฒ่าจ้ากันนอกสนั่นอยากเห็นฉันมาลำทั้งอยากเห็นว่าฟอนมาลำย้อนใส่กัน คนอยากพอทุกจันได้ยินแต่เสือว่าเห็นคน หมายถึงตัวของหลานนี่ละแม่ใหญ่เอ้ยซื้อเสียงดังมาโดนทั้งบ่เห็นหอดคนกะว่าลำฉันซ้ำผู้เขาเห็นมาแล้วผ่านว่า สิไปซาบัญญัง กับหมอลำเจนจีรามันหาเป็นคนดำเป็นคนสีบากว่านี่ว่าจะเบาง่าย มาเบิ่งเด้อบ่ทันเห็นอย่าเฝ้ากายมาเบิ่งเด้อพี่น้องให้มาพ่อสู่คนน่ะมาฮอดแล้วมาเบิ่งให้มันค่ะมาฮอดแล้วมาเบิ่งให้มันค่ะให้ข่าวถึงกันเด้อมาลูกมาถึงแล้วมาฟังลำข่อยเจนจิรานำแน่ไปบ่พี่น้องมาพ่อสู่คนน่ะศรัทธากว้างเดินล้นจังสามารถไปเอาคันหลักศรัทธายอมเย้าได้บ่เห็นหอดคนพอจำนวนเงินน้อยมาฟังเด้อมาฟังลำข่อยหอดเมื่อเช้ากะสิลอยนี่ไปลำทางอื่นเด้อยาบ่มือนี้งานคือคืนคนเก่าอังสนามผู้ลังคน บ ได้กินข้าวน้ำแล้วฟ้าด่วนมาเห็นตอนตะเวนคนหลายบางอ่อซอสองดีบ่ดีดีบ่ดีอย่าประพากันเฮเฮฉันมันบ่แม่นแสนประชาพี่น้องอย่ามองหน้าดาประจาน โอ้ยหมอแค้นข่อยกับเป็นตาส่งหาวบนตะเวนอยู่ดอก <laughs> มาพ่อสาวแม่นบ่ สาวเสือขาว สาวเสือขาวสาวเสือลาย หน้าห้านหน้าเวทีนี่หลายหลาย แม่ยังเนาะทางพี่ผู้ใดเนาะสิถือเลขนี่เนาะ ผู้ใดเนาะสิถือเลขนี่เนาะ เอาฮาวฮาวบอกค่ะ โอ้
อามือขึ้นเขาจะจะซื้ออยู่โคราชผลค่าตาอันเหลียวเบิ่งอยู่เนาะเพิ่นเขียนปีน้อยกันมา เพิ่นเลยว่าขอซื้อกางเกงหน่อยพะนะว่า ข้อยก็เลยตอบเขียนขึ้นไปขึ้นซื้อแต่กางเกงไม่เอาคุยไปด้วยหรือข่อยเลยวางซี
ใครตัวใดขึ้นมาอยู่กางเกงนะนะ <laughs> มาสิปิวไปจะพระราตามมาขึ้นน่ะละ <laughs> อาโทนี่อวยใส่อาจารย์คีย์บอร์ดอาจารย์นักดนตรีวิสุมาดึงตึงตั้งเอาใจแดนเซอร์หางเครื่องหน้าห้าหน้าเวทีจะน้อยกันแล้วกันเด้อ ขอบคุณขอบคุณคณะแม่ครัวพ่อครัวสุภูสุคน เจ้าของขนมจีนน้ำยาแซ่บแซ่บต้มไก่กระแซ่บเด้อแม่เด้อขอบคุณหลายๆ
ข้าวข้าว หมอลำต้องพูดจิตตอนจงนาแหวกข่อยข้าวข้าวข้าวเดียวหมด
อ่ะขอเป็นแรงใจมอบให้พี่น้องนะฮะหน้าเวทีสุภูสุคนกันเลยกันมอบให้พี่น้องแดนเซอร์ผู้อยู่หน้าเวที เจ้าของเงินติบเงินแถมทุกบาททุกสตางค์เด้อ ฝันให้ไกลใจเกินร้อยคอยวันที่ตั้ง ทาง ยารอวาสนา บ่งอเมื่อเขาเบา เบาเท่าให้นางงอย ข้างใส่นั้นแม่นน้อง หัวแม่นพี่ ที่เพียงควัน โอนไปถึงการไกลอย่าเพิ่มไป สิมา ช่วย บาดหา สวย อย่างนี้ น้องเออ เฮ้เฮ้เฮ้ อ้า อามาเด้อพี่น้องเด้อขอเป็นแรงใจให้ซึ่งกันและกันให้โชคให้มาให้ซ้ำให้รวยสู้ผู้สักคนนะจ๊ะ อยู่ห่างพี่ไรเธอเราตั้งใจไม่ไกลสุดกูเกิดมาเพื่อสู้จะอยู่ข้างเสมอ อุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอรู้ไว้เสมอว่าที่พร้อมรับบารมีน้ำตารินได้พร้อมกันทุกเมื่อกัดก้อนเนื้อว่าพร้อมก็ยอมเองขอบคุณค่ะใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อเมื่อได้เห็นพี่น้องเป็นเหล่าเงาหน้าสดสว่างเธอน้องสดสดยังแง่ใส่ตะฟังที่คนความเยอะโอ้เอ๋ยพี่ซับรอยโอ้เอ๋ยพี่ซับรอยอย่าอยากก็ท้องยังไม่น้องอีกวันต้องเป็นแรงใจให้อยู่ขอพี่ได้รับรู้ถึงตีบน จนพี่เก็บในกองหลุดยับจะหมุนซักเสียเสด็จมือหนึ่ง